มา กินข้าวนำพ่อบ่ สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผมหมก มานั่งลง หมกเคียงในโอ้ยกินนี่ยังเนาะ บอกว่าจะกินลูกอมมาชัด ยังกินอยู่ เล็กหน่อยมันมัก แขวกับบ่มีได้อยู่นี่ มามามา
บ๊ายบาย
เอออย่าปิดเด้อพ่อเพิ่งถ่ายคลิป มามา โอ้ยแมงวันกันหลายพี่น้อง
พ่อจ๋าอะไรอยากเข้าไปในนี่
เข้ามาในนี่ก็มา
เพราะอะไรอยากเข้าไปในนี่อ่ะ
หมกนี่จะผักพี่น้อง
เพราะอะไรอยากเข้าไปในนี่
ครับมาปีเลย เออ
ว้า
ฮะ
เพราะอะไรอยากเข้าไปในนี่
ถอยไหมลูก
ครับครับ
อยากนั่งเพียงตรงไหน
พี่มานั่งตรงพี่ นั่งลงพี่อืดปืด
อืม
เอ๊บ อุ้ย เออป้าป้านานามากินข้าวได้ไหม ป้าป้านานาจ้า มากินข้าวจ้า มาจ้าพี่น้อง
เอาเชียว
อุ้มสตรอเบอรี่
อืม
เอ้ยอ๋อเอ้ยอ๋อ
อืม ผักชีลาวจำกับปลาแดก เข้ากัน อืม หมก หมกไก่ อืมเอา โซ่โซ่ ท่ามกลางแมงวันหลายๆ <laughs> คิดซะว่าเป็นผึ่งพี่น้อง มันที่เขาหนาห้อนนะเนี่ย แต่ว่ากันยังหนาวอยู่คนน่ะ อาจสิเลี้ยวบ่เห็นมันนะ อืม ก็ เอาเห็นบ่
อืม
เห็นเลย
ขาวจะเฮ็ดจะว่าน้อง จะว่าน้อง
เห็นได้ซ้ำนี่แหละเอา
แม่ปานานาคืออูด
อืมบ้านนานาคือบ่พูด
มันเป็นโทรศัพท์
อืม มันเป็นโทรศัพท์ลูก
ป้าปานานาคือบ่พูดจนเพิ่นว่า
แล้วหนูแหละ
นี่เนี่ยค่ะไม่ได้ค่ะ มึงไฟใหม่พุ่นล่ะ
กรอบมันเสือ
ขอเพื่อนหน่อย
พุ่น ควันหอยๆอยู่พุ่น
มันไม่ใช่หรอกว่าหลาบ่หัก
ตับไก่บ่ได้ซอย
ผักชีลาว ใส่หยังก็แซ่บ
น้ำมันหลายครับ ถึงแล้วจะโดนโดดโอ้ยข้ามเขาเงีย ไปกินน้ำผู้อื่นบ่ได้เลยเนี่ย พระเจ้าขี้เดียด อืม เมียข่อยหิวข้าวหลาย ถ้า กินหัวปลาทูหมด ฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง ฮะ
จะว่าจะข่อยกินบ่
อืม
บ่
เป็นหยัง
มันเดินข่อยว่าจิจีบออกมาแล้วมันหลุดปุ๊บลง
จะปิ้งหรือเปล่า
ปิ้งแล้ว
อืม
มันหลุดปุ๊บลงข่อยก็เลยเอาให้หมากิน ถ้าว่าจะข่อยกิน
นี่ว่าจะกินหัวปลาทู ว่าขาโดน ลูกค้าเมืองทอดทัดเออ
พ่อจ๋า
บอกแม่จะเสียถ้าไปกับตัวหน่อยเพิ่นสิ เอวอยากได้นั่นอยากได้นี่ไหม
เบิดจะบาทแล้วมั้ง
สิบบาท
อะไรหา
ไปนะ ไปในบ้าน หมดเทละเช้า เข้าไปนี่เสียรถ
ถือไปเช้าหนึ่งโลดจิ
พ่อ
อืม
จ๋า อยากกินน้ำ
อืมครับ
เธอ คือแก กินนกกินนม
เออหายเหรอบ่ หิว หิวแห้งๆให้กินข้าวบ่ได้เลยพี่น้อง คิดว่าจะมากินข้าวแซ่บๆลูกคนบอกออกนะ ขาลงบนตรงนั้น มันก็หิวข้าว
เฮ็ดหยังอยู่
มันก็ทัน อิ่มล่ะ
ใช่ไหม
อืม กดกินนิดเดียว เอายังเอายัง
ข่อยบ่ทันอิ่ม
เอายังลูก เอานมบ่มาเอาเร็ว ต้องเดี๋ยวไปเจ้ากินเลย
อิ่มก็สร้างแล้ว ข่อยบ่อิ่ม อืมอืม
มาเอาเร็ว
แมงวันหลายหลาย อากาศก็สิเย็นๆแต่ว่ามื้อนี้บ่เย็นส่ำมื้อวาน
เอาเดี๋ยวพ่อพัดลมไปเปิดให้ เอา
เอาเนเน่นอน
เอาไป
เอาตัวไหม
เอา
แจ่วปลาแดก
อยากเอาเนี่ย
ไปนอนเดี๋ยวพ่อเอาพัดลมไปเปิดให้
อยากเอานั่นอยากเอาเนี่ย
อืม
สั่งได้เด้อพี่น้อง
พัดลมเดี๋ยวพ่อเอาพัดลมไปเปิดให้มันหนักมันหนัก
ต่อไปก็จะได้กางมุ้งกิน แมงวัน ขนาดว่าอยู่นอกทุ่งนี่นี่ เงี้ยน้อยเนี่ย แจ่วปลาแดงสิเนาะพี่น้องกินกับอัน
เอาพัดลมเนี่ย
หน่วยดอกแคอ่อนนะ
ไล่แมงวัน ว่าเอาบอกว่าเอาก็ว่าเอา ว่าเอาพ่อเดี๋ยวเขาเปิดให้นี่หรอ
หน่วยดอกแคอ่อน
เอาปะ
หน่วยแคอ่อนไหมกับอัน
ไล่แมงวัน ว่าเอาปะ
บักถั่วแห่ไหม
เอาปะ เอาปะ พ่อเปิดให้ ฮะ ฮะ
คุยกิน
แมงวันมันหลายลูก ไล่แมงวันเนาะเอาพัดลมเปิด ฮะ บ่เอากับบ่เอาบ่เอากับบ่เปิด
ไป ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กินข้าว นี่ละแนวกินจ้ะมีส่ำนี้ละบ้านๆ